สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรานำพระนะคะ นำบายศรีนะคะขึ้นถวาย อันนี้ที่อุโบสถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ถวายที่พระใหญ่นะคะ สาธุ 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 นะคะ นะคะ อันนี้ก็ ต้นตะเคียน ต้นยางยักษ์นะคะ เปิดโชค เปิดบารมี ให้มีคนมีโชค มีลาภสิได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเด้อ นะคะ อัญเชิญมาไว้ที่วัดโนนทรายนะคะ อยากเห็น ใครอยากเห็นนะคะ หรือถ้าอยากขอโชคนะคะ ก็นำแผ่นทอง นะคะ มาแปะนะคะ แล้วก็จะนำไปถวายขึ้นพระใหญ่ นะคะ พระพุทธสิรินะคะ พระพุทธสิริรัตนากรโสโสพลนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะนำบายศรีขึ้นไปถวาย พระใหญ่นะคะ ในวันที่เป็นสิริมงคลนะคะ สาธุสาธุด้วยบาสีนี้ลูกขอถ้วายแด่องค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์พระใหญ่
โอ ยขอบารมี คนเป็นคนยากคนเจ็บคนเป็นอย่าให้เจ็บให้ไข้ให้ป่วยให้เป็น
พระพุทธ รับการสักการะด้วยเถิดสาธุ
แต่มันยังไงมัน เป็นไข้ เป็นปวดขา เนาะปวดนะ ตุนพระน้องมุงหรอกเนาะ
สาธุสาธุนะคะ
นี่อันนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พอก็เราก็มุง กันคนให้เพิ่น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับไหว้เพิ่นแล้วก็บอกเพิ่นเด้ เพิ่นแล้วให้ ให้เจ็บให้เป็นให้ยังไงลูกหลานก็ได้หลานมาขอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืมรอดปลอดภัยไปลูกหลาน
พระเจ้าก็สักการะ
คุ้มของ คุ้มของคุณลูกหลาน
ในวัน ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ